ก็เราก็จะใส่ผักชีนะคะ ผักชีเครื่องปรุงรสนะคะ นี่ค่ะเพื่อน พร้อมกับพริกนะคะ นะคะ ใส่ลงไปเลยแซ่บๆ เพื่อนเห็นไหมคะ แซ่บมาก
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเครื่องปรุงหน้าตาของต้มแซ่บเล้งนะคะ ก็จะมีนะคะ เป็นมะนาวนะคะ อันนี้วันนี้เราจะใช้ทั้ง มะนาวช้างนะ แล้วก็เป็นมะนาวแป้น มะนาวหวาน เอ่อ มะนาวแป้นนะคะ น้ำจะเยอะ แต่มะนาวช้างเนี่ย เวลาเราบีบแล้วมันจะนัวค่ะ มันไม่เปรี้ยวปี๊ดนะคะ จะทำให้รสชาติแบบแซ่บหอมนะคะ แล้วก็จะมีพริก พริกเราก็อันนี้เราก็ไปเก็บมาจากสวนป้าสิรินะคะ นี่นะคะ แล้วไปเก็บมา ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงแซ่บมากค่ะ เราก็จะเอามาโขลกนะคะ โขลก ตามให้ละเอียดนิดนึงแล้วก็ ใส่ลงไป โรยหน้าลงไปในต้มแซ่บนะคะ เราไม่มีถั่วงอกนะคะ แต่เราใช้กะหล่ำกรอบนะคะ นี่ ผักกะหล่ำนะคะ หั่นฝอยๆนะคะ แล้วก็มีต้นหอมขึ้นช่ายใบผักชีนะ ก็มีผักชีหอมป้อมหอมผักชี ผักเอ่อเปนะคะ หอมเปนะคะ แล้วขึ้นช่ายต้นหอมนะคะ นี่ไว้แต่งหน้าต้มแซ่บเล้งนะคะ นะคะ แล้วก็ปรุงแต่งด้วย ปรุงรส ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลนี่นะคะ แล้วก็พริกไทยน้ำปลา นี่ อันนี้คือการแต่งหน้าของต้มแซ่บเล้งนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนี่คือวัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดู ว่าต้มแซ่บเราจะหน้าตาออกมาน่ารับทานมากแค่ไหนนะคะ ไปติดตามชมค่ะเพื่อนๆนะคะ ซุปเล้งนะคะ เป็นน้ำซุปต้มเล้งยาวเล้งนะคะ นี่ นะคะ อันนี้เราตุ๋นไปก็นานพอสมควรแล้วนะคะ เกินหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เราก็จะดูนะคะเพื่อน โอ้ นี่ เปื่อย เต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็ หัวไชเท้าก็สุกมากแล้ว ถ้าสุก ถ้าหัวไชเท้าสุกเต็มที่มันจะสีจะใสๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนนี่นะคะ หัว หัวของไชเท้าก็ชิ้นมันจะใสอย่างนี้แสดงว่าสุกแล้วก็ตุ๋นได้ที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล้ง นี่นะคะ เปื่อยเต็มที่แล้วเพื่อน ตอนนี้เราก็จะมาแต่งหน้ากับ ซุปต้มเล้งนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เดือดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็ จะตักพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อน เราก็จะเอากะหล่ำปีลงไปก่อนนะ กะหล่ำปีหั่นฝอยนะคะ เราลงไปก่อน นะ เอาลงไปรองพื้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนเราก็จะตักน้ำซุปนะคะ น้ำซุป นี่เป็นแนวเล้งที่เราตุ๋นนิ่มแล้วนะคะ เพื่อนเห็นไหมคะ ใช้ความสามารถส่วนตัวอย่างสูงมาก ค่ะ เราก็จะเทน้ำลงไปเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ผักชีนะคะ ผักชีเครื่องปรุงรสนะคะ นี่ค่ะเพื่อน พร้อมกับพริกนะคะ นะคะ ใส่ลงไปเลยแซ่บๆ เพื่อนเห็นไหมคะ แซ่บมาก แล้วก็ ตามด้วย เดี๋ยวจะบีบมะนาวไปด้วยนะคะ นี่นะคะเพื่อน ยังไงคะเพื่อนๆ หน้าตาต้มแซ่บ ของเรา น่าทานไหมคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ต้มแซ่บนะคะ ของ ที่บ้านครัวพี่ศิริรัตน์ค่ะ เห็นไหมคะต้มแซ่บของ ครัวพี่ศิรินะคะเห็นไหมคะ เป็นยังไงคะ น่ารับทานมากค่ะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆไปเสิร์ฟทานพร้อมกันนะคะ ก็สำหรับเมนูนี้นะคะก็คลิปนี้จบแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ